ในวิดีโอนี้จะบอกคุณว่าคุณสามารถทำได้ทุกอย่างในชีวิต ไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของคุณจะยากแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะรู้สึกพังแค่ไหน ไม่ว่าชีวิตจะเหยียบซ้ำคุณมากี่ครั้งก็ตาม คุณจะลุกขึ้นได้ คุณมีพลัง ไม่มีใครหยุดคุณได้ และเมื่อดูจบ คุณจะเชื่อมันอย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่บทเรียนสร้างแรงบันดาลใจทั่วไป แต่นี่คือเสียงปลุก ให้คุณตื่นขึ้นมาสู่ความจริง คุณคู่ควรกับเงินที่ไม่จำกัด ความสำเร็จ ความรัก ความสุข และทุกสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ต้องการ เพียงแค่คุณตั้งมันไว้ในใจ เพราะจิตใจคือทุกสิ่ง บทเรียนที่ หนึ่ง เกมแห่งชีวิต หากคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก หากคุณรู้สึกอยากยอมแพ้ หากคุณรู้สึกหลงทาง หากคุณรู้สึกว่าไม่เหลือความหวังอีกแล้ว หยุด หายใจเข้าลึกๆ นั่งลง แล้วคิดว่า ตอนนี้ฉันจะทำอะไรได้ดีที่สุด เพราะช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ทุกคนล้วนมีปัญหา ทุกคน ถ้าใครบางคนประสบความสำเร็จในวันนี้ พวกเขาก็เคยเผชิญปัญหาเดียวกับที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ พวกเขาเคยไม่มีเงิน ไม่มีคนสนับสนุน มีความกลัว ความสงสัย แต่พวกเขาไม่หยุด พวกเขาเลือกที่จะเล่นเกมนี้ต่อ ใช่แล้ว ชีวิตคือเกม และในเกมนี้คุณไปได้ทุกที่ ทุกที่ที่คุณอยากไป ความรู้ของคุณ ความสามารถของคุณ ทักษะของคุณ และความคิดของคุณ สิ่งเหล่านี้คืออาวุธของคุณ แต่จงฟังให้ดี คุณต้องเล่นเกมนี้ทุกวัน และกฎข้อแรกของเกมนี้คือ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณแข่งกับตัวคุณเอง สิ่งที่แย่ที่สุดที่คุณทำคือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณไม่ได้กำลังแข่งขันกับใคร คนเดียวที่คุณต้องดีกว่า คือตัวคุณเมื่อวานนี้ หยุดมองคนอื่น แล้วคิดว่าพวกเขาโชคดีเหลือเกิน พวกเขามีพ่อแม่ที่ร่ำรวย พวกเขามีเส้นสาย ไม่ พวกเขาไม่ได้โชคดี พวกเขาแค่เล่นเกมนี้ พวกเขาโฟกัสที่ตัวเอง ไม่ได้โฟกัสที่คนอื่น มองดูตัวเองในกระจกแล้วพูดว่า ฉันคือคู่แข่งของฉัน ฉันจะไม่เปรียบเทียบ ฉันจะไม่บ่น ฉันจะพัฒนาตัวเองเท่านั้น เพราะทันทีที่คุณหยุดเปรียบเทียบ คุณคือคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้จริง ๆ จงเป็นคนเลว นี่อาจฟังดูแปลก แต่คุณต้องเป็นคนเลว ใช่แล้ว เป็นคนเลว นี่ไม่ได้กำลังพูดถึงการดื่ม การสูบบุหรี่ หรือการทำสิ่งที่ผิดกฎหมายนะ แต่กำลังพูดถึงการเป็นคนเลวในสายตาของคนอื่นต่างหาก พ่อแม่ของคุณสอนให้คุณเป็นคนดี ครูของคุณสอนให้คุณสุภาพ ญาติของคุณสอนให้คุณเชื่อฟังพวกเขา ลืมทุกสิ่งเหล่านั้นไป หากคุณต้องการสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องทำลายกฎ คุณต้องทำในแบบของคุณเอง คุณต้องไม่สนใจสิ่งที่คนอื่นพูด เพราะเมื่อคุณเริ่มไล่ตามความฝันของคุณ ผู้คนจะเรียกคุณว่าเป็นคนเลว ว่าเป็นคนแย่ พวกเขาจะพูดว่า อย่าทำแบบนี้เลย อนาคตคุณจะไม่มั่นคงนะ ถ้าคุณล้มเหลวล่ะ ถ้าคนอื่นหัวเราะเยาะล่ะ ปล่อยให้พวกเขาพูดไป เพราะพวกเขาไม่รู้ความฝันของคุณ พวกเขาไม่รู้ถึงความพยายามของคุณ พวกเขาไม่รู้ถึงความกระหายของคุณ แม้แต่พ่อแม่ของคุณเองก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคุณ พวกเขาเพียงบอกสิ่งที่พวกเขาเคยเห็นในชีวิต แต่ประสบการณ์ของพวกเขาไม่ใช่ประสบการณ์ของคุณ ขีดจำกัดของพวกเขาไม่ใช่ขีดจำกัดของคุณ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตแบบธรรมดา หากเพื่อนของคุณชวนไปสนุกไปปาร์ตี้ แต่คุณไม่รู้สึกอยากไป ก็อย่าไป งานปาร์ตี้ วันเกิด การเฉลิมฉลอง ทั้งหมดนั้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ความสำเร็จจะไม่รอคุณ ความฝันจะไม่รอคุณ อนาคตจะไม่รอคุณ และโชคชะตาของคุณก็จะไม่รอเช่นกัน ทำลายกฎซะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินตามฝูงชน คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตเหมือนใครคนอื่น คุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ไม่ธรรมดา ดังนั้นจงทำลายกฎเหล่านั้น ไม่ใช่กฎหมาย ไม่ใช่ศีลธรรม แต่ทำลายความคาดหวังของสังคม ถ้าพวกเขาบอกว่าคุณควรทำงานธรรมดา แต่คุณอยากเริ่มธุรกิจ ก็เริ่มธุรกิจของคุณ ถ้าพวกเขาบอกว่าคุณควรแต่งงานตอนนี้ แต่ถ้าคุณอยากโฟกัสที่ความฝันของคุณ ก็จงโฟกัสที่ความฝันของคุณ ถ้าพวกเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่คุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ก็พิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาคิดผิด งูที่ไม่มีพิษก็เป็นแค่ของเล่น ไม่มีใครกลัว ไม่มีใครเคารพ อย่าเป็นงูแบบนั้น จงเป็นคนประเภทที่ทำให้คนอื่นเคารพ กลัว ชื่นชม และอยากเดินตาม ไม่ใช่เพราะคุณอันตราย แต่เพราะคุณทรงพลัง ทรงพลังในความคิด ทรงพลังในการตัดสินใจ ทรงพลังในการลงมือทำ ผู้คนไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด แต่เจตนาและความตั้งใจของคุณต่างหากที่สำคัญ อย่าสนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง ผู้คนจะพูดเสมอ ไม่ว่าคุณจะสำเร็จหรือล้มเหลว พวกเขาจะมีอะไรให้พูดอยู่เสมอ แต่สิ่งที่สำคัญคือเจตนาและแรงจูงใจของคุณต่างหาก คุณต้องการความสำเร็จเพื่อตัวคุณเองไหม คุณอยากพิสูจน์กับตัวเองไหมว่าคุณทำได้ คุณอยากใช้ชีวิตตามแบบของคุณเองไหม ถ้าใช่ก็จงเดินหน้า อย่ารอ อย่าสงสัย อย่าลังเล คุณมีชีวิตเดียว มีโอกาสเดียว มีครั้งเดียวเท่านั้น อย่าเสียมันไปเพราะฟังเสียงคนอื่น บทเรียนที่ สอง จงเป็นคนที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ จงจำไว้เสมอว่าทุกคนที่กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ จะต้องตกเป็นเป้าสายตาของใครบางคนอย่างแน่นอน ถ้าคุณอยากทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่ไม่ธรรมดา ผู้คนจะสงสัยคุณ พวกเขาจะหัวเราะเยาะคุณ พวกเขาจะดูถูกคุณ พวกเขาจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ พวกเขาจะมองหน้าคุณและพูดว่าคุณมันล้มเหลว แต่ประวัติศาสตร์พิสูจน์แล้วว่า ทุกคนที่ประสบความสำเร็จล้วนผ่านสิ่งเหล่านี้มาเหมือนกันทั้งนั้น คุณรู้จักสตีฟ จ็อบส์ไหม ทุกวันนี้ทุกคนเคารพเขา Apple คือหนึ่งในบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่คุณรู้ไหม ตอนที่เขาลาออกจากมหาวิทยาลัยเกิดอะไรขึ้น ผู้คนหัวเราะเยาะเขา บอกว่าเขาล้มเหลว บอกว่าเขาทำชีวิตพัง แม้แต่ครูของเขาบางคนยังสงสัยในตัวเขา แต่เขาไม่หยุด เขาไม่ร้องไห้ เขาไม่ฟังสิ่งที่คนอื่นพูด แทนที่จะยอมแพ้ เขาทำงาน เขาสร้าง เขาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น และวันนี้ทั้งโลกก็รู้จักชื่อของเขา เช่นเดียวกับอีลอน มัสก์ บิล เกตส์ คริสเตียโน โรนัลโด ในช่วงหนึ่งของชีวิต พวกเขาก็เคยถูกคนเรียกว่า ล้มเหลว แต่วันนี้โลกกลับเดินตามพวกเขา และวันหนึ่ง โลกก็จะเดินตามคุณเช่นกัน ฟังให้ดีนะ ความเจ็บปวดมันอยู่แค่ชั่วคราว ไม่ว่าตอนนี้คุณจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหน มันจะไม่เป็นแบบนี้ตลอดไปหรอก ถ้าวันนี้คุณกำลังดิ้นรนอย่างหนักจำไว้ว่านี่มันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จจำไว้เลยว่านี่คือบททดสอบ คุณต้องอดทน คุณต้องก้าวต่อไป เพราะช่วงเวลาที่เลวร้ายนั้นอยู่ไม่นาน แต่คนที่เข้มแข็งต่างหากที่จะยืนหยัดอยู่ได้ ทุกค่ำคืนย่อมสิ้นสุด พายุทุกลูกย่อมพัดผ่าน บาดแผลทุกอย่างย่อมหายดี แต่คำถามคือ คุณจะยืนหยัดไหวจนกว่าจะได้เห็นแสงตะวันของวันใหม่หรือเปล่า คนส่วนใหญ่ยอมแพ้เร็วเกินไป พอเจ็บก็ถอดใจ พอล้มเหลวแค่ครั้งเดียวก็เลิก พอโดนคนอื่นหัวเราะเยาะก็ยอมแพ้ แต่ผู้ชนะ พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขาใช้ความเจ็บปวดเป็นเชื้อเพลิง พวกเขาเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นแรงผลักดัน พวกเขาเปลี่ยนความทุกข์ทรมานให้กลายเป็นความสำเร็จ ชีวิตคุณมีสองทางเลือก หนึ่ง ร้องไห้ฟูมฟายและเอาแต่บ่นถึงปัญหา สอง ลุยงานให้หนักจนปัญหานั้นหายไป แล้วคุณล่ะ จะเลือกทางไหน จงเป็นผู้นำ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องกลายเป็นผู้นำ ผู้นำไม่รอคอย พวกเขาไม่รอการอนุญาต ไม่รอโอกาส ไม่รอให้ใครมาบอกว่าต้องทำอะไร พวกเขาสร้างเส้นทางของตัวเอง พวกเขากล้าเสี่ยง พวกเขาตัดสินใจ พวกเขาก้าวไปข้างหน้า แม้ไม่มีใครเชื่อในตัวพวกเขา คุณต้องหยุดตามฝูงชน เพราะถ้าคุณทำเหมือนคนอื่น คุณก็จะไปอยู่ที่เดิมเหมือนคนอื่น ไม่มีอะไรพิเศษ ลองคิดดูสิ คนที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ทุกคนล้วนแตกต่าง พวกเขาเป็นผู้นำ และวันนี้ถึงตาคุณแล้ว นี่คือคำถามสำคัญ ถามตัวเองว่า คุณอยากได้ความสำเร็จไปเพื่ออะไร เพื่อหาเงิน เพื่อก้าวไปข้างหน้ามากกว่าคนอื่น เพื่อให้พ่อแม่ได้เกษียณก่อนเวลา เพื่อซื้อบ้าน รถ เสื้อผ้าในฝัน ไม่ว่าความตั้งใจของคุณคืออะไร อย่าลืมมันไป เพราะสิ่งนั้นจะเป็นเชื้อเพลิงให้คุณในวันที่เหนื่อย จำมันไว้ทุกครั้งที่คุณอยากจะยอมแพ้ จำมันไว้ทุกครั้งที่คุณรู้สึกหมดแรง ความฝันของคุณยิ่งใหญ่กว่าปัญหา อนาคตของคุณสำคัญกว่าความกลัว ดังนั้นอย่าลืมว่าทำไมคุณถึงเริ่มต้น บางทีวันนี้คุณอาจกำลังลำบาก บางทีวันนี้คุณอาจกำลังถังแตก บางทีวันนี้ไม่มีใครเคารพคุณ แล้วไงล่ะ นั่นไม่ใช่จุดหมายสุดท้ายของคุณ ยอดเงินในบัญชีวันนี้ไม่ได้ตัดสินยอดเงินในบัญชีวันพรุ่งนี้ วิธีที่คนปฏิบัติต่อคุณวันนี้ไม่ได้ตัดสินว่า พวกเขาจะปฏิบัติต่อคุณอย่างไรในวันพรุ่งนี้ คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง มีคนหัวเราะเยาะคุณงั้นเหรอ ดี ปล่อยให้พวกเขาหัวเราะไป เพราะสักวันหนึ่ง พวกเขาจะต้องเสียใจ วันหนึ่ง พวกเขาจะได้เห็นคุณขับรถหรู วันหนึ่ง พวกเขาจะได้เห็นบ้านของคุณที่ใหญ่โตกว่าบ้านของพวกเขา วันหนึ่ง พวกเขาจะได้เห็นคุณใช้ชีวิตในแบบที่พวกเขาทำได้แค่ฝันถึง และในวันนั้นแหละ พวกเขาจะเงียบปากไปเอง แต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่ยอมแพ้เท่านั้น แล้วคุณเคยหยุดตัวเองจากการทำบางสิ่ง เพียงเพราะกลัวว่าคนอื่นจะพูดอะไรหรือไม่ ถ้าพวกเขาหัวเราะเยาะคุณ ถ้าพวกเขาพูดถึงคุณในทางไม่ดี ถ้าพวกเขาไม่สนับสนุนคุณ ก็ลืมพวกเขาไปซะ เพราะพวกเขาไม่สำคัญ คนพวกนั้นไม่มีความหมายอะไรเลย ไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรถูกหรือผิด ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตของคุณ คนพวกนั้นก็พูดไปตามประสบการณ์ของตัวเองทั้งนั้น แต่ประสบการณ์ของพวกเขาไม่ใช่ความจริงของคุณ ถ้าเขาบอกว่าวิธีนี้มันไม่ได้ผลหรอก จงพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคิดผิด ถ้าเขาบอกว่าคุณกำลังเสียเวลาเปล่า จงพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคิดผิด ถ้าเขาบอกว่าคุณเก่งไม่พอ จงพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคิดผิด ความสำเร็จของคุณนั่นแหละคือคำตอบที่ดีที่สุด แล้ววันหนึ่ง คนกลุ่มเดิมที่เคยดูถูกคุณนี่แหละ จะหันมาพูดหน้าตาเฉยว่า ฉันรู้อยู่แล้วเชียวว่าแกต้องทำได้ ปล่อยให้พวกเขาพูดไปในวันนี้ แต่ทำให้พวกเขาเงียบในวันพรุ่งนี้ บทเรียนที่ สาม คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตธรรมดา คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่เอาตัวรอด คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่ตื่นทำงาน กินนอนแล้ววนซ้ำไปเรื่อยๆ คุณเกิดมาเพื่อชนะ โลกนี้เป็นของคนที่หิวกระหายความสำเร็จ ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในนั้น คุณต้องแตกต่าง คุณต้องยอมทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ยอมทำ และตอนนี้มีบางสิ่งที่คุณต้องรู้ บางสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล จงรับความท้าทายเสมอ เพราะนั่นคือที่ที่การเติบโตเกิดขึ้น บางคนพูดว่ามันยากเกินไป ฉันไม่คิดว่าฉันจะทำได้ ถ้าฉันล้มเหลวล่ะ และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาติดอยู่ที่เดิมไปตลอด แต่คนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาไล่ตามความท้าทาย พวกเขาเลือกเส้นทางที่ยากที่สุด พวกเขาเลือกเป้าหมายที่ท้าทายที่สุด พวกเขาก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย เพราะพวกเขารู้ว่าความท้าทายคือสิ่งที่สร้างผู้ชนะ ถ้าสิ่งใดมันยาก นั่นหมายความว่ามันมีคุณค่าที่จะทำ ดังนั้นตั้งแต่วันนี้หยุดวิ่งหนีความยากลำบาก ถ้าสิ่งใดทำให้คุณกลัว จงทำมัน ถ้าสิ่งใดดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ จงทำมัน ถ้าสิ่งใดท้าทาย จงทำมัน เพราะทุกครั้งที่คุณรับความท้าทาย คุณจะยกระดับตัวเอง ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งที่ยาก คุณจะเข้มแข็งขึ้น มีนิสัยอย่างหนึ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนมีเหมือนกัน นั่นคือการตื่นเช้า ตื่นก่อนที่โลกจะตื่น พวกเขาเริ่มทำงานก่อนที่โลกจะเริ่มบ่น พวกเขาเริ่มลงมือก่อนใคร เพราะเมื่อคุณตื่นเช้า คุณจะควบคุมชีวิตของตัวเองได้ คุณมีเวลาคิด มีเวลาในการวางแผน มีเวลาในการพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าคุณตื่นสาย โลกจะควบคุมคุณ โทรศัพท์จะควบคุมคุณ ผู้คนจะเริ่มโทร เริ่มส่งข้อความมารบกวนคุณ คุณจะสูญเสียการควบคุมวันของตัวเองไป ดังนั้นตั้งแต่วันนี้จงตื่นเช้า ตื่นก่อนที่โลกจะตื่น ชนะในตอนเช้า แล้วคุณจะชนะทั้งวัน แต่ถ้าคุณตื่นสาย โลกจะเข้ามาควบคุมคุณ โทรศัพท์มือถือจะเข้ามาควบคุมคุณ ผู้คนจะเริ่มโทรหา ส่งข้อความและดึงความสนใจจากคุณไป คุณจะสูญเสียการควบคุมวันของคุณไป ดังนั้นตั้งแต่วันนี้จงตื่นเช้า ตื่นก่อนที่โลกจะตื่น ชนะในตอนเช้า แล้วคุณจะชนะทั้งวัน สนใจเรื่องของตัวเอง จงเลิกเสียพลังไปกับเรื่องไร้สาระ คนส่วนใหญ่ล้มเหลว เพราะพวกเขาเอาแต่สนใจทุกอย่าง ยกเว้นตัวเอง นินทาคนอื่น มัวกังวลว่าคนอื่นทำอะไร เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ช่วยให้เติบโต แต่ฟังให้ดีนะ ชีวิตของคุณคือเรื่องของคุณ สิ่งที่คนอื่นทำไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย ถ้าใครรวยก็ปล่อยให้เขารวย ถ้าใครคบหากันก็ปล่อยให้เขาคบกัน ถ้าใครเที่ยวก็ปล่อยให้เขาเที่ยว คุณแค่ต้องโฟกัสที่ตัวเอง เพราะทุกวินาทีที่คุณเสียไปกับการมองคนอื่น คือวินาทีที่ถูกขโมยไปจากความสำเร็จของคุณเอง สนใจเรื่องตัวเอง ทำงานอย่างเงียบๆ แล้วให้ความสำเร็จของคุณเป็นเสียงที่ดังแทน ทำงานแบบจดจ่อลึกๆ วันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เชี่ยวชาญเพียงหนึ่งทักษะ แล้วคุณจะครองโลกได้ คนส่วนใหญ่ทำงานทั้งวันแต่ไม่สำเร็จอะไรเลย ทำไมรู้ไหม เพราะพวกเขาทำงานแบบผิวเผิน ขาดสมาธิ เช็คโทรศัพท์ทุกๆ ห้า นาที เลื่อนโซเชียลมีเดีย ทำสิบอย่างพร้อมกันแต่ไม่เชี่ยวชาญสักอย่าง และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาไม่เคยไปถึงความยิ่งใหญ่ ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นที่สุด คุณต้องทำงานอย่างลึกซึ้ง เลือกหนึ่งทักษะ โฟกัสกับมันวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ทำงานโดยไม่มีสิ่งรบกวน ทุ่มเททุกสิ่งที่คุณมี เพราะในโลกวันนี้ คนที่เชี่ยวชาญเพียงหนึ่งทักษะจะครองโลกได้ คนส่วนใหญ่ล้มเหลว เพราะพวกเขาไม่มีพลังงาน พวกเขาเหนื่อยตลอดเวลา พวกเขาไม่ดูแลตัวเอง แต่คนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาฝึกฝนร่างกาย คุณไม่จำเป็นต้องเข้ายิม สาม ชั่วโมง แค่วันละ สิบถึงสิบห้า นาทีของการออกกำลังกายก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้แล้ว ทำวิดพื้น ทำสควอต วิ่ง ยกน้ำหนัก เพราะร่างกายที่แข็งแรงจะให้ความมั่นใจ ร่างกายที่แข็งแรงจะให้พลังงาน ร่างกายที่แข็งแรงจะทำให้คุณหยุดไม่อยู่ ร่างกายคือบ้านหลังแรกของคุณ จงทำให้มันแข็งแรง รู้ไหมว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงล้มเหลว เพราะพวกเขาบอกทุกคนเกี่ยวกับแผนของตัวเอง โพสต์เป้าหมายลงโซเชียล พูดถึงความฝัน บอกทุกก้าวที่กำลังทำ แล้วคนก็เริ่มสงสัย เริ่มวิจารณ์ เริ่มบั่นทอนกำลังใจ และทีละนิด ความมั่นใจของเขาก็ค่อยๆ หายไป แต่ฟังให้ดีนะ ผู้ชนะตัวจริงทำงานอย่างเงียบๆ พวกเขาทำงานในความมืด เติบโตแบบไม่ให้ใครรู้ และเมื่อถึงเวลา พวกเขาก็ทำให้ทั้งโลกตกตะลึง ตั้งแต่วันนี้จงเก็บเป้าหมายไว้เป็นความลับ ให้คนอื่นเห็นผลลัพธ์ไม่ใช่แค่แผน ทำไมผู้คนถึงชอบพูดเรื่องหางาน แต่ไม่ค่อยพูดเรื่องการเป็นเจ้านาย สังเกตไหม โรงเรียนสอนให้เราหางานทำ พ่อแม่บอกให้เราหางาน สังคมบอกให้เราทำงานภายใต้ใครสักคน แต่ทำไมไม่มีใครสอนให้เราเป็นเจ้าของ เพราะพวกเขาไม่อยากให้คุณคิดใหญ่ พวกเขาอยากให้คุณเป็นแค่คนทำงาน อยากให้คุณเป็นลูกจ้าง อยากให้คุณทำตามคำสั่ง แต่ฟังนะ คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องทำงานให้ใครไปตลอด คุณสามารถเริ่มธุรกิจของตัวเองได้ คุณสามารถสร้างแบรนด์ของคุณเองได้ คุณสามารถสร้างอาณาจักรของคุณเองได้ คิดแบบเจ้านายไม่ใช่ลูกน้อง ถ้าคุณเอาแต่ทำตามคำสั่ง คุณจะไม่มีวันเป็นอิสระ แต่ถ้าคุณเริ่มตัดสินใจด้วยตัวเอง คุณจะควบคุมชีวิตของคุณได้ จงต่อสู้กับความกลัว เพราะไม่มีใครจะมาช่วยคุณ ความกลัวคือฆาตกรของความสำเร็จ คนไม่เริ่มธุรกิจเพราะพวกเขากลัว คนไม่ไล่ตามความฝัน เพราะพวกเขากลัว คนไม่กล้าเสี่ยงเพราะพวกเขากลัว และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขายังติดอยู่ที่เดิมไปตลอดชีวิต แต่ความกลัวเป็นเพียงภาพลวงตา ความกลัวเป็นแค่เรื่องราวที่คุณเล่าให้ตัวเองฟัง ความกลัวเป็นเพียงเกมที่จิตใจเล่นกับคุณ และวิธีเอาชนะความกลัวมีแค่วิธีเดียว คือเผชิญหน้ากับมัน ถ้าคุณกลัวการพูดจงเริ่มพูด ถ้าคุณกลัวความเสี่ยง จงเริ่มเสี่ยง ถ้าคุณกลัวการแตกต่าง จงเริ่มเป็นคนที่แตกต่าง เพราะสุดท้ายแล้วจะไม่มีใครมาช่วยคุณ จะไม่มีใครมาผลักดันคุณ จะไม่มีใครมาจับมือคุณ จะไม่มีใครมาทำงานแทนคุณ คุณต้องช่วยตัวเอง แล้วคุณจะเลือกอะไร จะอยู่กับความกลัว หรือจะลุกขึ้นสู้ คำตอบอยู่ที่คุณเอง